สวัสดีครับ มื้อนี้ช่างเหล็กมัดเหล็ก ครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งลักษณะงานเนาะ ครับ อันนี้ทีมงานกำลังมัดเหล็กกัน เป็นไงครับสบายดีปะ
สบายดีครับ
นี่ยังนะครับ
งานสบายครับอูยูครับอูยูอูยูนมครับนม
นี่ยังนะ พกพกมากินน้ำเถอะครับ
ครับผม
พกมากินน้ำ
ผมไม่กินน้ำครับนี่ครับเพิ่งตัวอย่างมัดด้วยครับเลย
อ่าไอ้ สบายดีเนาะ
สบายดีครับ
ครับ โอ้เมื่อย
มัดเหล็กมัดเหล็ก
มัดเหล็กเมื่อยปะครับเมื่อยปะ
โอ้มวยเอวหลาย
ปวดเอว
อ่า
สงสีหนักนะครับเนี่ยนะงานเหล็กอะ
งานเหล็กสบาย
เบิ่งเอาครับพี่น้องผู้ใดสิมา ล่าเงินวันก็เบิ่งลักษณะงานครับช่างเหล็ก ปวดเอวอะไรวะซั่นมา เดี๋ยวครับจะพายางเบิ่งบรรยากาศนะ
นั่งดู
น่าสว่างก็ดีอยู่เนี่ย
เป็นไงพี่ สบายดีปะ
อันใดเนาะ
ครับเบิ่งลูกพี่แล้ว
โอ้เมื่อยเมื่อยปวดเอว
มาจากแท็กแล้วครับพี่
มารอบเดียวนี่ละ
รอบเดียว แต่ว่าไปทั่วประเทศแล้วมันวะ
แมนอยู่ทั่วประเทศเขา
ทั่วโลกแล้วมันวะ เบิ่งรุ่นพี่ครับผูกเหล็กไว้ไว้ครับ ผมถ่ายวิดีโออย่างเดียวครับ เดี๋ยวเบิ่งลักษณะการผูกกากบุรีด้วยครับ
เมียเมีย อ่าเมียแห้ง
ครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศทุกคน สักหน่อย อันนี้พันจังนิ้มครับ หัวหน้าช่างเหล็กว่าซั่น โอเค
ว้าวพี่ว้าวไป
ครับ เมื่อชีพครับ ยกให้เป็นหัวหน้าแล้วพันจังนิ้มครับ อันนี้ นะครับสบายดีปะ
สบายครับแดดร้อนดี
พันจังนิ่ม
반장이고 지랄
<laughs>
너
อันนี้
빨리 안 하나?
อันนี้อันนี้พันจังนิ่มคนเกาหลี
빨리 일 안 해?
เกาหลี
야 이씨.
ใจดีอยู่ครับ บอกกันบ่รู้เรื่องผมเว้าอีสานใส่เรา เราก็โอเคอยู่ เป็นไงครับทั้งเนี่ยเอา
กำลังเริ่มครับกำลังเริ่ม
กำลังเริ่ม โอ้งานหลายเนาะครับมื้อนี้ ฝนตกฟ้าฮ้องเฮ็ดบ่ครับเนี่ยงานน่ะ
นอนครับนอน
ครับ การปลูกกาโกลีครับ ผู้ใดที่สอบทักษะก็เบิ่งไว้นะครับลักษณะ
อาวุธประจำกายเลยนะ
อืม กาโกลีโอเค โอเคโอเคปันลี